จากกรณีที่เกิดเหตุเรือแตกเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมานั้นเจ้าหน้าที่จึงเร่งค้นหาเพิ่มเติมคืบหน้าล่าสุดพบเพิ่มอีก 41 ชีวิตหญิง 8 ชาย 31 เด็ก 2 คนอยู่ในสภาพหิวโหย คุณผู้ชมครับขอย้อนกลับมาในช่วงเช้าของวันนี้หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวประมงในพื้นที่ช่วยชีวิตบุคคลต่างด้าวชาวโรฮิงญา 10 คนได้ที่บริเวณรอยต่อระหว่างเกาะบุหลนดอนและเกาะเขาใหญ่อำเภอละงูจังหวัดสตูลซึ่งคาดว่าอยู่กลางทะเลหลายวันเนื่องจากอยู่ในสภาพอิดโรยเจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนหลังนำขึ้นฝั่งและประสานตำรวจสภ.ละงูรับตัวเพื่อช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยชนพร้อมประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าสอบสวนพร้อมทีมสหวิชาชีพสอบปากคำ
โดยชาวโรฮิงญาดังกล่าวค่ะได้อ้างว่าได้เดินทางมากับเรือลำใหญ่ โดยระหว่างเดินทางมีคลื่นลมแรงและเกรงว่าเรือจะแตก จึงพร้อมใจกันกระโดดลงทะเล เบื้องต้นยังยืนยันว่าเดินทางกันมาจำนวน 10 คน แต่ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ พร้อมสั่งให้มีการลาดตระเวนตรวจค้นทางทะเลอย่างละเอียดอีกครั้งตามเกาะแก่งที่เชื่อว่าจะมีการพักหลบคลื่นลม ภายหลังทราบว่าบุคคลกลุ่มนี้ได้เดินทางหลบหนีมาจากค่ายกักกันบังคลาเทศ ซึ่งอยู่ในความดูแลของ UN และมีความต้องการจะเดินทางต่อไปยังประเทศที่ 3 แต่มาเจอคลื่นลมมรสุมเสียก่อน ทางนี้จะมีการนำตัวชาวโรฮิงญาทั้ง 10 คน ไปพักไว้ยังจุดพักพิงชั่วคราว กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 436 ซึ่งเป็นจุดเดิมที่เคยใช้พักชาวโรฮิงญาจำนวน 59 คน ที่พบบริเวณบนเกาะดง เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดฝ่ายความมั่นคงทางทะเลจังหวัดสตูลได้ออกลาดตระเวนหาตัวบุคคลต่างด้าวที่คาดว่าจะมีเพิ่มก่อนมาพบที่บริเวณเกาะกล้วยในพื้นที่อำเภอทุ่งว่าเป็นชาวโรฮิงญาชายหญิงและเด็ก อีกจำนวน 41 คนแยกเป็นหญิง 8 ชาย 31 เด็ก 2 คนโดยทันทีที่ทางการจังหวัดสตูลเข้าช่วยเหลือต่างกรูเข้ามารับอาหารจากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเตรียมนำตัวชาวโรฮิงญาทั้งหมดขึ้นฝั่งเพื่อสอบสวนต่อไปครับ